ตอนนี้กำลัง เชิญพระเวทพี่น้อง อยู่ในป่าอย่าง ลม เปิดภาพมากะมาอยู่กลางถนนเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อนี้มาแห่พระเวท อืมพระเวทบ้านตะเนิงอืม ว่าสิ พระอาพระเวทมาที่เพิ่นสิเฮ็ดแบบใด หรือว่าเป็นแบบใดเออมาแห่พระเวทนำกันเด้อนี่ทางหลัง ไปไปเบิ่งพร้อมๆกัน ตอนนี้กำลัง เชิญพระเวทพี่น้อง อยู่ในป่าอย่าง ลม คักบาดนี่เย็นสบาย มีญาติพี่น้องเขามารวมหลาย หลวงพ่อ เพิ่นกำลังเชิญพระเวท
ตาตลกซ้ำซ้ำเจ้าทั่ววงกบเฮาเสียแล้วรถพาไปไกลแล้วถูกตลกน้ำไป
โอ้ท่านพราหมณ์บ่เนี่ย
ที่ตัว
โอ้คักเลยว่ะโอ้คือมาเข้าท่าแท้
กยา จะไล่ น้องเสียง หูมือถูกขาจากผู้ไม่แอบเหี่ยวบ่เหี่ยวโสด จะเลยก็เลยหมดความเหงา บ่กินยา
เออมาเบิ่งท่านพราหมณ์โชชกโอ้ยสุดยอดเลยวะ
หูมือปาก บ่เกี่ยวดอกแต่แงโดโดบ่บอกยอมโอ้บ่ห่วงใย
บ้าคือแต่งตัวเขาท่าแท้นี่
พอแล้วจึงได้ออกจากวงโก ความสถานงามงดดีพระองค์นั้นทรงสร้างอาชาในทางทางทางเดินลงมาแลนผ้ากันแน่แง่ดาวเก้ามันเต่านคร พระองค์ทรงเครื่องแล้วก็เดินที่ไปสาร
อาจารย์ เป็นจังไดมื้อนี่บุญพระเวทบ้านเฮา
สอง
โอ้สนุกสนุก
ฮะ
คึกคืนยิ่งใหญ่
สนุกคึกคืนยิ่งใหญ่ป่ะ
ครับ
เออแม่งมีอย่างงั้นครับ
แมลงมีคณะ
เหนียวบางบางบางเพียงพื้นใหญ่จะดูดี
เอ่อ อย่าง รัตนศิลป์อินตาเทวราช
เยี่ยที่เราเดิน
เอ อ
หมอลำขอนแก่น
หมอลำขอนแก่นอินตาชัยราชเนาะ
อินตาเทวราช
ครับผม
สังเวียนเราพระบาทว่าพระหลวง
อันนั้นไม่หยังอ่ะนะ
อันนี้ เออมันยังก่อหาแจกเออนางมาที่แจก
มาที่ นางมาที่วาดอีหยังเนาะบาดนี่เนาะ
พระบาท บ้านอยู่ตามเดียวนั้นพากันออกมาเบิ่ง
บ่
เสียงบรรลุเถิดเอิง
นางมาทีเนาะ
นางมัทีใส่ละเภสัช
เสียงของทองทงแล
ปาด
มีลำมวยลำปนาตี
เตอ
เปิดเทิงบังสถาน
มาแต่แม่พญา
ไป เปิดระเบิด
พญาเนี่ยพญาเนี่ยเนี่ย
นางมัทที เตอโอ้พระเวท กราบสวัสดีพระเวท โอ้ยสุดยอดเลยว่าดิพระเวทค่อย ครับผมครับผมโอ้ยสมคักแท้ โอ้ยพระเวทคักขนาดว่าก็แต่งตัวรอแท้
สนุกใจไปแล้วประชาชน
เดี๋ยวผมจะไปสัมภาษณ์อ่า พระเวสสันดรก่อน
เจ้าไปสี
ท่านพระเวทครับผม ผมมาสัมภาษณ์ท่านพระเวทได้ เมื่อนี้คือแต่งตัวรอแท้ ท่านท่านได้ทุกอย่างทุกอย่างอยู่บ่ ฮะ
ท่านสิขอหยังก็ขอเด้อเด้อมื้อนี้
เมื่อนี้สิขอ โอ้ยขอมาที่เลย
เอาโลดเอาโลด
เมื่อนี้สิขอนางมาที่เมื่อนี้ขอนางมาที่ว่าจังไดน้อนางมาที ฮะ
นึ่งข้าวบ่เป็นเด้อ
นางมาที่หนึ่งเขาบ่เป็นเนาะบ่เคยหนึ่งข้าวเหนียวเนาะโอ้ ครับผม เออนี่ก็คือเป็นการสมมุตินามครับผม เมื่อนี้เป็นบุญพระเวทบ้านตะเนิงเนาะจัดยิ่งใหญ่เนาะ ครับผม สุดยอดเลย เมื่อนี้เจ้าสิขี่หลังสร้างหรือขี่หลังหยังเกาะ มาที่ขี่หยัง
นั่งคู่กัน
นั่งคู่กันเลยบ่โอ้เดี๋ยวผมจะ เข้าไปสักภาพเอาชัดเจนเลย เอาขอบคุณมากครับ ท่านพระเวท อ่า ช้างตัวนี้ก็คือพระเวทเพิ่นสิขึ้นมานาง ตอนนี้กำลังเชิญพระเวทเข้าเมืองอยู่ข้างในเด้อพี่น้องเด้อ มีผู้คนหลายพี่น้อง เต็มช้างม้า ทั้งพุ่นก็เป็นม้า มาเซิญพระเวทอยู่ นี่ ลุงไรมาเชิญพระเวท น้ำเพลินพี่น้อง มีความรู้สึกดีใจภูมิใจครับ โดนโดนจังได้เป็นเทนึงเนาะพระเวทบ้านเฮาเนาะ เออมีผู้คนมากหน้าหลายตา เฒ่าแก่ครับเฒ่าแก่
มานำกันครับ
เอ่อมานำกันเนาะอืม โดนโดนจังได้เป็นพระเวทเนาะปีละครั้งเนาะ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยสุขอยู่ในเมืองป่ามีเมียเด็กกับบ่มีสุขอยู่ในเมืองคนกินเหล้าเมาแล้วกับมัว
หลังจากเชิญพระเวทแล้วครับ
ที่สุดนะครับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของบ้านตาเนิงไปแล้วครับไปแล้วเป็นขบวนที่อบอุ่นและยิ่งใหญ่ที่สุดครับของบ้านตาเนิงครับลูกหลาน
เชิญพระเวทเข้าเมืองแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อนี้นะ โอ้ พระเวทกับนางมาที่พี่น้อง เป็นพี่ช่างแล้ว เชิญพระเวทเสร็จ เรียบร้อย แห่พระเวทเด้อพี่น้องเด้อข้างหลัง โอ้ยม่วนหลายพี่น้องม่วนม่วนม่วน ม่วนหลายครับม่วนหลายม่วนหลาย ไปไป มาหยังมือเนี่ย แห่พระเวทบ่
โอ้โห มุนพระเวียดได้มือนี่ได้
เลอ
บ้านตะเนิง
ครับโอ้ยมีแต่นางงามฟ้อนพ่น เอามวนมวนเด้อ เออเฮพระเวทเข้าเมืองเนาะ เอาสำหรับคลิปแห่พระเวทก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ข่ายคำลงแรง เอ่อมีความสุขความเจริญสู่คนเด้อเมื่อนี้ลุงไล่มาแห่พระเวท นำ พี่น้องเพิ่นบุญบ้านตาเนิงเมื่อนี้วันที่แปดเป็นบุญใหญ่เพิ่น
ใหญ่
เออ ขอเมื่อนี้ลุงไล่ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม